คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูหวยฮานอยนะคะ วันนี้กันนะคะว่าผลออกอะไรค่ะเพื่อนๆหวยฮานอยวันที่ 10 นะคะ พิเศษนะคะเพื่อนๆพิเศษออก 574 ค่ะ 574 กับ 86 นะคะ 86 เลขอยู่ในตารางฮานอยนะคะเพื่อนๆ แต่ต้อมไม่ได้เจาะออกมาให้นะคะ เมื่อวานต้อมยังให้ 68 อยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เราไม่เข้านะคะ ปกตินะคะเพื่อนๆออก 1 4 6 แล้วก็ 72 นะคะ 72 ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รูด 2 ก็จะเข้า 72 นะคะ 46 เราก็ไม่เข้านะคะ ส่วน VIP ค่ะเพื่อนๆ ออก 925 นะคะ กับ 32 เราเข้าตัวกลับนะคะ 25 ค่ะเพื่อนๆ เราเข้า 25 นะคะ มี 52 เด่น 5 เด่น 2 นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนที่วิ่งเลข 5ก็ผ่านนะคะ รูดเลข 2 ก็ผ่าน ส่วน 32 นะคะ เลขอยู่ในตารางฮานอยค่ะ แต่ต้อมไม่ได้เจาะออกมาให้เพื่อนๆนะคะ เราไปดูแนวทางวันพรุ่งนี้กันต่อเลยค่ะ วันที่ 11 นะคะ เดือนมกราคมปี 64 ค่ะ เลขในตารางฮานอยนะคะ มีเลข 2 เลข 9 เลข 5 นะคะ เลข 2 เลข 6 เลข 5 เลข 7แล้วก็เลข 1 นะคะเพื่อนๆ เลขเด่นก็จะเป็นเลข 6 นะคะเพื่อนๆ เลข 6 กับเลข 5 ค่ะ เด่น 6 กับ 5 นะคะ มี 61 ค่ะ 62 นะคะ 69 ค่ะ เลข 5 ก็จะมี 51 56 นะคะ แล้วก็ 59 นะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลข 2 นะคะ กันเลข 2 ไว้นะคะ มี 21 ค่ะ 22 แล้วก็ 29 นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบ 71 ค่ะ 72 นะคะ 75 ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ 79 นะคะเพื่อนๆ เลข 6 กับเลข 7 มา ต้อมว่ายังมานะคะ ไม่งั้นก็เป็น 7 กับ 8 เลยนะคะ งวดวันพรุ่งนี้หวยฮานอยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดก็วิ่งเลข 6 รูดเลข 5 นะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะออกมาให้นะคะ นำเลขในตารางฮานอยไปจับคู่กันเองได้ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตัวที่ต้อมไม่ได้เจาะออกมาให้อย่าง 32 ก็มีในตาราง มีอยู่ในตารางฮานอยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็เข้านะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รูดเลข 2 ก็เข้า 32 ด้วยนะคะ เข้า 25 แล้วก็ 32 ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ 27 นะคะ ถ้ารูด 2 ได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆคะที่สำคัญนะคะ ต้อมบอกไว้ทุกคลิปเลยว่าอย่าลืมตัวกลับนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญ เพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ ทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย